สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับฝาขวดน้ำแร่ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราซื้อน้ำมาดื่มกินหมดนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ฝาครับมีประโยชน์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำที่เก็บอุปกรณ์นะครับ จาก ฝาขวดน้ำแร่นะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ภายในบ้านเรานะครับ เช่นไม้กวาดไม้ถูหรือที่รีดน้ำนะครับนี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะใช้เลื่อยนะครับ ตัด บริเวณนี้นะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะตัดออกมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปติดกับ เสาหรือ ผนังบ้านเรานะครับ นี่ครับ เราก็นำมาติดกับผนังนะครับ หรือเสาบ้านนะครับ โดยใช้สกรูนะครับ1ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถ เอาไว้เก็บอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นไม้กวาดนะครับ หรือ ที่รีดน้ำนะครับ หลังจากที่เราเอาไปประกอบนะครับ กับเสาหรือฝาบ้านนะครับ เราก็สามารถ เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด นะครับ นี่ครับก็เป็นอย่างเช่น ไม้รีดน้ำนะครับ ก็สามารถเก็บได้นะครับ หรือจะเป็นไม้กวาดนะครับ นี่ครับก็เก็บได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ หรือจะเป็นไม้ถูพื้นนะครับ เราก็สามารถเก็บได้นะครับ นี่ครับเล็กหรือใหญ่นะครับ เก็บได้หมดนะครับ นี่นะครับ ก็ประโยชน์นะครับ เยอะแยะนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับฝาขวดนะครับ สามารถนำมา DIY นะครับ ใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านเราได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคลิปนี้ ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ